ไปกันที่ศึกคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกอาร์เซนอลพบลิเวอร์พูลเริ่มเตะเวลา 02:45 น.อาร์เซนอลเป็นทีมอันดับ 4 ในพรีเมียร์ลีกนะครับผลงานถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับชนะมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งมาเจอเกมล่าสุดนะครับแพ้แมนซิตี้แบบโชคร้ายเลยนะครับเพราะว่าเล่นดีกว่าแทบจะทั้งเกมเลยทำให้ผลงานในบ้านเนี่ยแพ้ 2 นัดครับจาก 10 เกมที่ผ่านมายังถือว่าแข็งแกร่งนะครับเพราะว่าที่เหลือเป็นการเสมอ 1 และชนะถึง 7 เกมด้วยกัน ในเรื่องของสภาพทีมครับวันนี้มีปัญหาเพราะว่านิโคลัสเปเป้โทมัสปาเตโอบาเมยองและโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่วันนี้จะติดภารกิจรับใช้ทีมชาติในขณะที่กาเบรียลมากาเยสเนี่ยก็ติดโทษแบนนะครับทำให้การจัดทีมที่คาดมิเกลอาร์เตต้าจะจัดระบบ 4-2-3-1 มีแบร์เลโน่เป็นผู้รักษาประตูแนวรับมีเบนไวท์ร็อบโฮลดิ้งเทียนี่และโทมิยาสึ ตรงกลางครับโลกองกาจะตัดเกมร่วมกับกานิชชาก้าโอเดกาดเป็นหน้าต่ำขนาบข้างโดยเอมิลสมิธโรและบุกโยซาก้าเอ็นเคเทียจะเป็นกองหน้าตัวเป้า ไปดูลิเวอร์พูลกันบ้างครับตอนนี้เป็นทีมอันดับ 3 ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับอันดับเหนือกว่าอาร์เซนอลแค่อันดับเดียวเท่านั้นปัญหาคือนอกบ้านช่วงหลังเตะนะครับ เล่นนอกบ้านในลีก 3 เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับสำหรับลิเวอร์พูล เกมล่าสุดเนี่ยไปเยือนเชลซีนำก่อน 2-0 นะครับสุดท้ายเกือบเอาตัวไม่รอดครับโดนตีเสมอ 2-2 แล้วก็แบ่งแต้มกันไป วันนี้มีปัญหาในเรื่องของสภาพทีมนะครับเพราะว่าซาร่ามาเน่เนี่ยหมดสิทธิ์ลงสนามครับรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในขณะที่นาบิเกต้าก็เช่นกันนะครับนอกจากนี้โจเอลมาติปอลิซงเบเกอร์และฟิมิโนติดโควิดครับในขณะที่ทางด้านฮาวิเอเลียตแนทฟิลิปเตียโก้คันทราทาคุมิมินามิโนและดิวอกโอโรกิเนี่ยมีอาการบาดเจ็บ วันนี้ต้อง rotation หลายตำแหน่งนะครับระบบการเล่น 4-3-3 เคเลเฮอร์เป็นผู้รักษาประตูฟันไดโจโกเมสเทรนต์อเล็กซานเดอร์อโนและอดิโรเบอร์สันเป็น4กองหลังตรงกลางมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโยและเคอร์ติสโจนแนวรุกจะประกอบไปด้วยเดียโก้โชตาอเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เลนนะครับและอีกหนึ่งความหวังจะเป็นทางด้านของ เนโก้วิลเลียมนะครับวันนี้จะถูกดันขึ้นไปเป็นตัวรุกฝั่งขวาครับ โดยก่อนเกมจะเริ่มขึ้นราคาเปิดให้อาร์เซนอลเป็นต่อครึ่งควบลูก อย่างที่เรียนนะครับหากดูจากฟอร์มล่าสุดอาร์เซนอลทำได้ดีกว่านะครับในเกมที่แพ้แมนซิตี้เพราะพวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับไม่มีข้อกังขา เป๊ปกวาร์ดิโอลายังยอมรับเลยนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยน่าเสียดาย 2-0 แต่รักษาสกอร์ไว้ไม่ได้ มาเจอกันหนนี้ครับ ปัญหาคือลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปมาเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมทีไรมีปัญหาตลอดครับ4หนหลังสุดเนี่ยชนะครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ อาการค่อนข้างหนักเลยนะครับเมื่อมาเยือนสนามแห่งนี้ไม่ถูกโฉลกครับ ในขณะที่ฟอร์มการเล่นอาร์เซนอลดูเหมือนจะลงตัวและมั่นใจมากกว่าเมื่อดูจากสภาพทีมและองค์ประกอบอื่นๆน่าต่อไปที่อาร์เซนอลครับเรทฟ้องชัดเจนครับเกมนี้อาร์เซนอลเหนือกว่าและมีโอกาสที่จะทุบสูงเลยทีเดียวแนะนำให้ต่ออาร์เซนอลที่ราคาครึ่งควบลูกฟันธงอาร์เซนอลชนะลิเวอร์พูล 3-1 ไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเอซีมิลานพบ RS โรม่าเริ่มเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาประเทศไทย เอซีมิลานตอนนี้เป็นทีมรองจ่าฝูงนะครับตามหลังอินเตอร์มิลาน4คะแนนวันนี้สำคัญครับหากชนะจะบีบช่องว่างลงมานะครับในกรณีที่จ่าฝูงสะดุดเพราะฉะนั้นเกมนี้เต็มที่แน่นอนครับในเรื่องของโอกาสในการเกาะกลุ่มลุ้นแชมป์กันต่อเนื่องจากช่วงหลังผลงานเนี่ย drop ลงมานะครับโดยเฉพาะฟอร์มในบ้าน4นัดหลังสุดชนะแค่นัดเดียวครับทำให้ผลงานในซานซิโร่เนี่ย drop ลงมาอย่างเห็นได้ชัดในช่วงหลัง9เกมในฤดูกาลนี้ชนะ6เสมอ1และแพ้2ภาพรวมครับ19เกมชนะไป13เสมอ3และแพ้3เกมในเรื่องสภาพทีมไม่มีปัญหานะครับวันนี้ตัวหลักเนี่ยอยู่กันอย่างครบครันในขณะที่ฝั่งคู่แข่ง RS Roma เป็นทีมอันดับ6นะครับฤดูกาลนี้19นัดแพ้ไป7เกมชนะ10เสมอ2แพ้ชนะเนี่ยใกล้ๆกันเลยนะครับในขณะที่เกมรุกยังดูฝืดๆหน่อยนะครับยิงไป31ประตูในฤดูกาลนี้และเสียไปถึง21ลูกในขณะที่เกมนอกบ้าน 9 นัดเนี่ยแพ้เยอะกว่าชนะนะครับเพราะแพ้ไปแล้ว 5 เกมและชนะ 4 เกม แต่ถึงกระนั้นก็มีเกมผลงานชิ้นโบแดงในเกมนอกบ้านนะครับนั่นก็คือเกมล่าสุดที่ออกไปถล่มอาตาลันตานอกบ้านมาได้ 4-1 แต่ถึงกระนั้นกลับมาเล่นในบ้านก็สะดุดเสมอซามโดเรียเลยนะครับ 1-1 ทำให้ผลงานเกมนอกบ้าน 4 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 3 เกมด้วยกัน ในเรื่องสภาพทีมไม่มีปัญหาครับโชเซ่ มูรินโญ่เตรียมจัดทีมชุดใหญ่ลงสู้เหมือนกัน โดยก่อนเกมจะเริ่มขึ้นบอลถูกกฎหมายต่างประเทศเปิดราคาให้เอซีมิลานเป็นต่อครึ่งลูกบอลคู่ที่แพ้ทางกันนะครับในช่วงหลัง4หนหลังสุดที่พบกันเนี่ยมิลานไม่เคยแพ้โรม่าเลย เป็นการชนะไป 3 เกมและเสมอ 1 ครั้งนะครับรูปเกมในนัดนี้น่าจะสูสีกันอย่างแน่นอนนะครับโดยเจ้าบ้านเป็นทีมที่จะขึงเกมรุกเข้าใส่ในขณะที่โรม่าเนี่ยมาเน้นโต้กลับเหมือนเกมที่ไปเยือนอาตาลันต้าเลยนะครับ เพียงแต่ว่าจังหวะจากโคนและความเก่าเนี่ยอยู่กับเอซีมิลานอย่างแน่นอนนะครับทั้งนักเตะทั้งกุนซือครับ ดูแล้วไม่ได้เป็นรองโรม่าเลยแม้แต่น้อยราคาเปิดมาครึ่งลูกยังน่าต่อไปที่เอซีมิลานเชื่อว่าหากนำก่อนเนี่ยแทบจบเลยทีเดียว ฟันธงเอซีมิลานชนะโรม่า 2-0
สำหรับคู่ที่ 3 เราไม่มีวิเคราะห์นะครับ เนื่องจากเป็นทีเด็ด VIP ที่มีแจกเฉพาะในกลุ่ม LINE VIP เท่านั้น นอกจากนี้ในกลุ่ม LINE VIP ยังมีแจกสเต็ปแล้วก็พานำเล่นบอลสดจากเซียนตัวจริงด้วยนะครับ รับทรัพย์กันตลอดทั้งวันแน่นอน ใครที่สนใจสามารถแอดไปตามลิงก์ LINE ที่เราลงไว้ด้านล่างคลิป ตรงคำอธิบายคลิป เพื่อไปขอกติกาในการเข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะครับ แล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับ